ช่วยด้วยเร็ว
ไม่
ช่วยด้วย
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
ปล่อย
ไม่
ปล่อย ปล่อยปล่อย
เฮ้ย โอ้โหลังทะแรงเลย
โอ้ย มัน
เป็นไง
มันกระแทกด้วยมีเสียนด้วยเนี่ย
เออเส้น
เสียนตำ
เส้นตามตูดก็แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไร
เสียนตำน้องเชื้อรา
จะ โอ้โหเดี๋ยวน้องเชื้อราเป็นบาดทะยักอีกคราวนี้
โอ้ยเจ็บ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  จะถูทำเพื่อ
น้องเชื้อราเป็นเชื้อราแล้วจะอักเสบไหมเนี่ย
เชื้อราฮัลโหล
ว่าไง
ฮัลโหลเชื้อรา เฮ้ยอยู่อยู่ไม่หนีอยู่ไม่หนี
เอาว่าไง
เป็นไงมั่งเป็นไงมั่ง
เร็วนะคุยกับเชื้อรา
และเชียราก็ตอบด้วยนะ
คุยกับใคร
นี่นี่นี่
เนาะ
เดี๋ยวกลับไปบ้านแล้วเดี๋ยวจะดึงเสี้ยนออกให้นะ
โอ้โห เอาแปดเสี้ยนเอาออกด้วยนะ
คุยกับใคร
มึงเป็นตัวอะไรเนี่ย
เป็นตัวเชื้อรา
น้าเป็นตัวเชื้อราเหรอ
เออเรื่องมันจะคุย
คุยกับน้อง เชื้อโรค เชื้อโรค อะไรนะ
คุยสิ
โอ้ยกระซิบไม่ค่อยได้ยิน
อ่ะ หลังเหมือนกันเลย
ไม่เกี่ยวเชื้อโรค เอ้ยเอ้ย เออเชื้อโรคตายแล้ว
ตบขนาดนั้นไม่ตายมั้ง
มันไม่โต้ตอบเลยนะ
ใส่ใครเอาแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อไปแล้ว นี่เธอเป็นใครเนี่ย
เป็นคน
เอออยู่มาไล่ปั้มเขาไป
เป็นเนื้อคู่เธอนั่นแหละ
อะไรใครเนื้อคู่
ฉัน
ใครจะไปเป็นเนื้อคู่รูปร่าง
มัน มัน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 
ใส่ถุงเท้าก็ไม่เหมือนกัน
เหมือนกันอะไรไม่เหมือนกัน
มึงดูรูปร่างมึงดิมึงแต่งตัวเหมือนคนไหมมึงเคยส่องกระจกไหมฮะที่บ้านมึงอ่ะหน้ามึงเหมือนมนุษย์มนาไหมวะ การแต่งตัวมึงบ้าเปล่า หายใส่รัดรูปไม่เห็นมีอะไรเลย แม่งไม่น่าคบ
กูเหรอ
กูก็ได้
ไหนเล่ามาซิว่ามันเป็นมาอย่างไงอยู่ดีเธอมาบอกว่าเป็นเนื้อคู่ฉันเนี่ย
ฉันจะมีความจริงฉันจะพูดให้ฟัง
มันก็พูดเลย
ฉันน่ะ มีชื่อว่าดำดง ใครก็รู้จักทั้งนั้นน่ะ แล้วทีนี้ฉันน่ะฉันอยู่ที่ใต้บาดาลแล้วฉันน่ะ ฉันก็มีพญานาคราชอ่ะบอกให้ฉันน่ะมาตามหาเนื้อคู่ แม้ชายคนไหนนะโดนตัวโดนตัวฉันแล้วไม่คันน่ะ ชายคนนั้นก็คือ
โอ้
เป็นอะไร
น้าตะคริวกิน
เข่งทั้งขาเลย
อะไรว่าไปทั้งตัวเลย
ไม่มี กล้ามเนื้ออ่อนแรงช่วงเนี้ย
นี่
เอาอีกแล้วนะต้องนะ
ไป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 
เธอนี่ที่เธอเล่ามาเนี่ยมันพิสูจน์ไม่ได้หรอกว่ามันจริงหรือไม่จริงใครจะเชื่อถูกไหม
ใช่
จริง
ไม่ใครจะไปยอมแต่งงานด้วย
เธอไง
หน้าแบบนี้เธอรู้จักเขาสามร้อยยอดไหม
รู้จัก
ถ้าเธอรู้จักงั้นเธอบอกทางฉันหน่อยสิ
ได้
ฉันจะได้ไปหาพานทองที่เขาสามร้อยยอด
ออกจากงานนี้ก็เลาะลานข้าวไปเลยออกจากวัดนี่ไปเลย
รอรันคา
แล้วทีนี้ก็ ตรงเลื่อยทางเลี้ยวตรงเลื่อยทางนะทุกคนนะ เลี้ยวตรงเลื่อยทางไปนะ ที่นี่ขันเจอเออไอ้ว่า พอปุ๊บจะเจอบ้านคนอายอะไรเงี้ยนะพอผ่านอ่ะผ่านบ้านคนผ่านวัดผ่านอายไปเงี้ย
อืม
ผ่านอายไปถ้าถ้าถ้า อายอายคือแบบว่าผ่านทุกอย่างไป
ใช่ถูกพี่
เออ
ที่นี่ก็ข้างหน้าจะเป็นแม่น้ำ
เป็นแม่น้ำเป็น
แม่น้ำแม่น้ำ
เป็นแม่น้ำใหญ่โขเลยนะ ที่นี่ก็จอดรถไว้ริมกระลิ่ง
นี่จอดไว้ทำไมอ่ะ
ริมกระลิ่งแล้วที่นี่พี่ลงน้ำไปเลย
อ้าว
ถอดรองเท้าถอดอะไรไว้ให้เรียบร้อยพี่นี่ลงน้ำไปเลยข้างล่างเขาจะมีเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่เจ้าหน้า
เจ้าหน้าที่แบบว่าพี่พี่ขอเช่าจักรยานสามสิบบาทที่หรอ
เจ้าหน้าที่ปะ
พูดเงี้ย
มีด้วย
เช่าตรงไหน
ใต้น้ำ
อ๋อ
ชั่วโมงหนึ่งสามสิบบาท
อืม
แล้วนี่พี่ก็ปั่นไปเลยตามทางไปเลย
ปั่นไป ปั่นตามทางแม่น้ำไป
ใช่ใช่ตามทางไปเลยฮึบปึ๊บปึ๊บ
อันนั้นทำอะไรอ่ะ
เอาขึ้นมาหายใจเด็พี่
อ๋อ
แล้วก็ปั่นต่อปึ๊บปึ๊บ แบบนี้
ถ้าเกิดจะต้องลงไปแล้วขึ้นมาเราลอยคอไปไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ พี่อย่าพี่อย่าตะแบงทำ
ตะแบงแล้วก็พูดเฉยๆไม่ได้เถียงต่างคนต่างพูด
อย่าบอกเถียง อย่าไปพูดอันนั้น
เอาพอไปตามน้ำแล้ว
ที่นี่ปุ๊บ ปุ๊บที่นี่ไปดำน้ำปุ๊บที่นี่โผล่ขึ้นมาปุ๊บปุ๊บ ขึ้นมาเลยพี่เจอเลย
เขาสามร้อยยอด
สะพาน สะพานขามแม่น้ำ
แล้วให้ไปจอดรถตรงสะพานไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
แล้วจะเจอไหมเนี่ย
อ๋อ
เจอ
เขาสามร้อยยอดอ่ะ
ร้านลูกชิ้น
เออ
เขาจะไปเขาสามร้อยยอด
เขาอยู่ตรงนั้นแหละ
เออเขาสามร้อยยอดอยู่ใกล้ๆร้านลูกชิ้นเหรอ
ร้านตะกแตนอยู่ข้างร้านลูกชิ้น
เออ แล้วจะไปถึงเขาสามร้อยยอดไหมเนี่ย
มึงว่างเนอะอีดง
แสดงว่าเอางี้
ใช่มัน
งั้นเธอก็ไปหาพานทองให้ฉันเลยแล้วกัน
มันทะลึ่งอะหัวหน้า
ทำไม
มันพูดนานล้ำละลวงเราอะ
ละล่าละล้วง
ละลาบละล้วง
แล้วล้มแล้วลวง
เอางี้เธอไปหาพานทองให้ฉันก็แล้วกัน
อ่ะแล้วก็จะให้บอกทางทำเพื่อ
ก็มันไปยากอ่ะฉันขี้เกียจไปดำน้ำดำผุดดำว่ายนั่นน่ะ
เออ เจ้าก็ไป
เธอไปหาเองเลยฉันให้เวลาสามวัน
ใช่
เออไปเจ้า
ถ้าเธอหามาได้นะฉันจะยอมแต่งงานด้วย
เดี๋ยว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 อ่ะเขียนเขียนเขียนสัญญา
ไปไปตกลงเนี่ยแหละ
โอ้ยไปต้องไปต้อง
สัญญา
เจ้าไปหาพานทอง ไปเลย
มึงคนก็ไหนเนี่ย มึงคนไหนแน่มึงคนก็ไหนแน่มึงจะพูดอันไหนแน่
หาพัน
คอยเป็นคนของอี
ฮะ
คอยเป็นคนของอี
คนของอี อีสานเนี่ย
อีแก้ว ไว้ไม่ทันแล้วไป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  โอ้โหน่าเลย
มึงมึงมันเทิดทูนอะ
โอ้มัน
ไม่เขียนหรอกสัญญาอะไรเนี่ย
ย่า
ไม่เดี๋ยวนายชัยจะเพิ่งไปไปลงปากกาสิ
เขียน
ไม่เขียน
ไม่ถ้าเกิดไม่เขียนน่ะ
ไม่ไป
อ้าว ไม่ไปอ่ะ
ก่อนนี้จะฝ่าบาทตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
ไม่ต้องแต่งงาน
ฝ่าบาทเนี่ยเขียนว่าไม่ไป
เออ
ยอมไม่ได้
ก็
ไม่ได้เพราะฉะนั้น
จะจะมายอมได้ไงไม่อยาก
พี่
ตอนนี้เราต้องเขียนเขียนฝ่า
แต่งงานด้วย
พี่
บาทไปก่อน
เออ
นะเขียนสัญญาไปก่อนหลังจากที่เราได้พานทองมาแล้วเอาไปลดร่างอรัญญาพออรัญญากลับกลายร่างแล้วทีนี้เราก็ฉีกสัญญามันทิ้งที่หลังฝ่าบาทเชื่อกระหม่อมเถอะ
เอาถือสิถือสิ
ไหนว่ามาอีกเที่ยวสิ
โอ้ยจำไม่ได้แล้ว
ฮะ
ฟังพูดก็ไม่ฟัง
ฟังยากเลย อ่ะเขียนเลยนายแฉะ ข้าพเจ้าสอนสิงห์ เอาเนื้อไม่หนังที่หนึ่ง
โอ้ย
มาซ่อมบ้านฮะคุณนะ
ข้าพเจ้าสอนสิงห์ ได้ใช้ให้ดำดงไปหาพานทองที่เขาสามร้อยยอดภายในสามวันถ้าหากว่าหามาได้เราสอนสิงห์ จะยอมแต่งงานด้วยลงนามสอนสิงห์
อ่ะ
อ่านดูสิ
นี่วิสัญญา
ทำอะไรอ่ะ
ประทับตา
รีบไปแล้วรีบมา